เฮ้ยลูกเปรี้ยวสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
โอเคไม่ยุ่งละ เฮ้ยเอาดีๆสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย เอาดีๆสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ก็ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นเด็ดสั่งของจากจีนราคาหลักสิบคุณภาพหลักล้านจะไม่สั่งได้ไง
จริงอะไม่เหมือนรอบที่แล้วหรอสั่งรองเท้าไซส์บาร์บี้มา
โอ้ยก็ฉันอยากเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ไหมมันก็แค่พิมพ์ผิดไซส์รอบนี้เช็คเป็นร้อยล้านรอบแล้วตรงปกแน่นอนจะดูยังว่าคืออะไร
อ่ะแกะแกะ อุ้ยอะไรอะ
ของใช้ในบ้าน
จริงเหรอ
ก็ฉันเห็นของใช้ในบ้านจากจีนมันราคาถูกแล้วเห็นไหมเนี่ยใช้ได้จริงอะ ตรงปก
โอ้โห
ฉันสั่งมาให้ น้องหวานน้องแป้งฟัน
โอ้โห
เห็นไหมตรงปกบอกแล้ว
อืมร้านไหนเนี่ยเผื่อเราจะไปสั่งบ้าง
ก็ต้องนี่เลยเว็บไซต์เถาเป่าทีมอ1688แค่เลือกลิงก์สินค้าและนำลิงก์สินค้านั้นไปเปิดบิลสั่งซื้อกับ ariyayapreorder ได้เลยนะคะ สั่งง่ายแล้วก็มีบริการส่งตรงถึงมือลูกค้าด้วย และก็ต้องนี่เลยเว็บไซต์ ariyayapreorder บูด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 สั่งง่ายวางลิงก์เปิดบิลรับของส่งตรงถึงมือจากจีนได้เลยบูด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 
บูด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 เดี๋ยวเราขอสั่งบ้างนะ
เข้าเว็บนี้เลย ariyayapreorder บูดบูด
โอเค โอเคสั่งแล้ว